โอเค ต่อไปเราก็จะมาบริหารสะโพกของเรานะคะด้านข้างนะคะ โดยการจับอะไรไว้ก็ได้อย่างนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 14 15ต่อไปก็เป็นด้านนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 14 15นะคะ ข้างละ15ต่อไปต้นขาด้านในของเรานะคะ แล้วก็นะคะจำลง 1 2 3 7 10 1 2 3 14 5นะคะ ฝั่งข้างในนะคะ ข้างก็ด้านในนะคะ วันนี้ 3รอบนะคะ ด้านนี้3รอบ แล้วก็สควอต3รอบนะคะ ในห้องน้ำเราก็ทำได้นะคะ ที่ไหนเราก็ทำได้ ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมากมายนะคะ ทำวันละเล็กน้อยสู้ๆค่ะ